ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามด้วยนะคะ คนท้องรวยเวลาหิวอาหาร
อะไรนะลูกรักหิวแล้วเหรอ หิวอะไรจ๊ะ อ๋อได้สิลูก เดี๋ยวแม่จัดให้ เดี๋ยวแม่จัดหาอาหารทุกอย่างที่ลูกอยากกินให้เลย
คนท้องจนเวลาหิวอาหาร
หิวเหรอจ๊ะลูก แม่ไม่ค่อยมีเงิน เดี๋ยวเรากินกล้วยรองท้องกันไปก่อนนะ
คนท้องรวยการเดินทาง
ลุงถึงแล้วบอกด้วยนะ ฉันขอพักสายตาก่อน
ครับคุณนาย คนท้องจนการเดินทาง
เรามีที่นั่งส่วนตัวด้วยนะ นี่ไง ที่นั่งประจำของเรา
คนท้องรวยอยากรู้เพศลูก
ลูกสาวหรือลูกชายคะคุณหมอ หมอดีใจด้วยนะคะคุณแม่ คุณได้ลูกสาวค่ะ ลูกสาว โอ้ยดีใจที่สุดเลย ขอบคุณนะคะคุณหมอ
คนท้องจนอยากรู้เพศลูก
อยากรู้จัง ลูกของเราจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เดี๋ยวมาเสี่ยงดวงดูดีกว่า ถ้าออกหัวเป็นผู้ชาย ถ้าออกก้อยเป็นผู้หญิง ออกหัว เราได้ลูกชาย
คนท้องรวยจัดงานปาร์ตี้
ยินดีต้อนรับว่าที่หนูน้อยของแม่นะจ๊ะ เป็นไงบ้างจ๊ะ ชอบงานปาร์ตี้ที่แม่จัดให้หรือเปล่า ดูสิ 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 แขกเต็มเลย สวัสดีค่ะ เข้าชมข้างในได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คนท้องจนไม่มีเงินจัดปาร์ตี้
อีกไม่กี่เดือนเราก็จะได้เจอกันแล้วนะลูก งานปาร์ตี้อะไรเราคงไม่มีหรอก มีข้าวให้กินก็ดีแล้วเนาะ
คนท้องรวยไม่ต้องทำงานบ้าน
หิวน้ำมาก ใครก็ได้ช่วยหยิบน้ำให้หน่อยสิ ขอบใจจ้ะ เอาไปเก็บด้วยนะ ขอรีโมทด้วย มีใครอยู่แถวนี้บ้างเก็บของให้หน่อยสิ
คนท้องจนต้องทำงานบ้าน คนท้องรวยเวลาเครียดไปช้อปปิ้ง
เครียดจังเลยอ่ะ ไปช้อปปิ้งดีกว่า นี้ อันนั้นด้วย อันนี้ก็เอา อันนั้นก็เอา
คนท้องจนเวลาเครียดไปตลาด
หุยอันนู้นน่ากินจังเลย เดี๋ยวให้กลับมาซื้อ หุยอันนี้ก็น่ากินนะ เดี๋ยวเอาไปก่อน หุยอันนั้นก็น่ากิน
คนท้องรวยคลอดลูก
ปวดท้อง ปวดท้อง ปวดท้องจะคลอดแล้วคุณหมอ คุณหมออยู่ไหนคะคุณหมอปวดท้อง ใจเย็นๆนะคะคุณแม่ เดี๋ยวให้คุณแม่หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก ดีมากค่ะคุณแม่ ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ได้เจอหน้าน้องแล้วค่ะ
คนท้องจนคลอดลูก
โอ้ยเจ็บท้องจะคลอดแล้วหมอตำแยช่วยด้วย โอ้ยเจ็บท้อง โอ้ยหมอ